เศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยน ภาคพิเศษ Sword Oratoria เล่มเก้า rank A เมืองโอราริโอโดนราชอาณาจักรราเคียโจมตี จนทำให้โลกิแฟมิเลียต้องรับหน้าที่ในการปกป้องเมืองดันเจี้ยนนี้ ลาฟิยาที่ได้ยินเรื่องอดีตของไอจึงได้ขอให้ริเวเลียเล่าให้ฟัง ซึ่งริเวเลียก็ได้เล่าให้ฟังถึงอดีตของไอที่เริ่มเข้ามาเป็นสมาชิกของโลกิแฟมิเลีย เธอที่เลเวลหนึ่งต้องการพลังถึงกับไม่สนใจทุกสิ่งทุกอย่าง จนได้รับสมญาองค์หญิงตุ๊กตาก่อนได้รับการสั่งสอนและดูแลจากพวกริเวเลียจนเติบโตเป็นองค์หญิงดาบเนื้อเรื่องในเล่มนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงที่เมืองโดนแอริสโจมตีพร้อมทั้งเบลบอกไม่รักท่านเทพ จึงทำให้เฮสเทียงอนและโดนลักพาตัวไป จึงทำให้เบลและไอต้องตามไปช่วย เป็นการขยายความรู้สึกของไอในช่วงนั้น พร้อมทั้งมีการเล่าถึงอดีตของเธอในยามที่เริ่มเป็นนักผจญภัย เป็นการเล่าถึงความผูกพันกับริเวเลียที่เป็นเหมือนแม่ที่คอยดูแลเธอ ตลอดจนคนอื่นๆที่ช่วยสั่งสอนนางเอกให้เก่งกาจและเข้าใจยังเรื่องราวต่างๆเห็นถึงความสำคัญของสิ่งอื่นๆนอกไปจากการจะโหยหาความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ถือว่าเป็นอีกเล่มที่มีความสนุกและน่าสนใจครับ เพราะเป็นเรื่องราวของนางเอกใครที่ซื้อเรื่องนี้อ่านถ้าไม่ชอบอายคงแปลกละ จึงเป็นอีกเล่มที่ชวนให้ฟินครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป แอรีส เทพสงคราม ได้ให้ราชอาณาจักรราเคียบุกโจมตีเมืองโอราริโอ ทำให้โลกิแฟมิเลีย เฟรย่าแฟมิเลีย และเหล่านักผจญภัยต้องออกรับมือ โดยลาฟียา เอลจอมเวทที่บูชาไอที่ถึงจะใช้เวทโจมตีหมู่ให้นักผจญภัยของอีกฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ก็ยังควบคุมไม่ดีจนทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บมากมาย จากที่แค่ได้คำสั่งให้ขับไล่ไปเฉยๆ จึงออกไปฝึกฝนโดยไม่พักผ่อน เพื่อฟื้นฟูพลังจิตจนริเวเลีย ไฮเอล รองหัวหน้าโลกิแฟมิเลีย ต้องออกมาสั่งให้หยุดก่อนได้ยินโลกิบอกว่า ดื้อเหมือนไอ องค์หญิงดาบ สมัยก่อน เธอจึงขอให้เล่าเรื่องไอให้ฟัง ริเวเลียจึงเล่าถึงสมัยที่ไอเพิ่งมาเป็นนักผจญภัยตอนอายุเจ็ดขวบเก้าปีก่อน ริเวเลียเป็นคนพาไอไปลงทะเบียนและลงดันเจี้ยนเป็นครั้งแรก ไอโจมตีมอนสเตอร์ตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวทุกคน ทำเอาริเวเลียทราบว่าเธอไม่สามารถควบคุม skill ได้ แต่ไอยังจัดการ monster ต่อไปไม่ยอมที่จะกลับราวกับเร่งรีบที่จะแข็งแกร่งขึ้นให้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ใช่ฟันน้ำนมหลุด จนต้องกลับไปแล้วเจอโลกิหัวเราะใส่ด้วยความขบขัน ไอที่กัดฟันเวลาฟันดาบอย่างแรงด้วยความเกรง ทำให้ทุกคนตัดสินใจที่จะไม่บอกถึงเวทมนต์ประจำตัวของไอให้เธอทราบอีกด้วย เพราะกลัวเธอที่ได้อาวุธที่ร้ายกาจ จะยิ่งลุยจนไม่สนใจตนเองวันต่อมาริเวเลียไม่ยอมให้ไอลง dungeon อีกแต่เปลี่ยนเป็นให้นั่งเรียนแทน ทั้งเรื่องความรู้ของอสูรและสิ่งต่างๆใน dungeon ให้แทน แต่ไอกลับไม่สนใจความรู้ต่างๆจึงหนีเรียนก่อนที่ฟิน พารูม หัวหน้าโลกิแฟมิเลียจะมาพบและพาไอกลับไปสอนการต่อสู้ ถึงการโจมตีของไอจะทรงพลังแต่เป็นการฟาดฟันดาบอย่างไร้เทคนิคเพียงอาศัยแค่ status เท่านั้น ไม่สามารถโจมตีโดนฟินได้จึงทำให้ไอรับรู้ถึงความเก่งกาจของนักผจญภัยที่แท้จริง ฟินเลยเสนอว่าจะช่วยฝึกฝนเทคนิคให้เธอ แต่ต้องแลกกับการเรียนหนังสือกับริเวเลียด้วย ซึ่งไอก็ตกลง ปัจจุบันเฮสเทียที่ทะเลาะกับเบล พระเอกจนน้อยใจวิ่งหนีไปในเมืองแล้วกับโดนพวกแอรีสที่ลอบเข้ามาจับตัวไป ไอจึงอาสาออกไปตามหาพร้อมกับเบลก่อนที่ทั้งสามจะตกเหวหายไปทำให้ริเวเลียอดคิดถึงอดีตไม่ได้ไอที่ฟันดาบใส่ monster จนดาบหักไปหลายเล่มจนกาเรตเดวอฟรองหัวหน้าโลกิแฟมิเลีย ที่ไปด้วยต้องโยนดาบเล่มใหม่ให้ เมื่อดาบเล่มสุดท้ายหักอีกครั้ง จึงทำให้ไอต้องกลับอย่างไม่ยินยอม เธอจึงอยากได้ดาบที่ไม่มีวันหักจึงคิดที่จะไปหาดาบที่ต้องการและได้พบซึบากิช่างตีดาบของฮิเฟสตัส เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายรู้จักกับกาเรตจึงขอให้อีกฝ่ายช่วยตีดาบที่ไม่มีวันหักให้ เมื่อซึบากิที่ทราบถึงการใช้ดาบของไอจึงบอกว่าไม่มีทางตีดาบให้ไออย่างเด็ดขาด ทำให้ไอไม่พอใจ กาเรตที่คุยกับทุกคนอย่างหนักใจ เพราะไอแทบไม่สนใจอะไรเลยนอกจากต้องการจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เธอที่แทบไม่กิน ไม่ดูแลตัวเองหรือไม่สนใจอะไรราวกับตุ๊กตาจนได้ชื่อองค์หญิงตุ๊กตาจนกระทั่งทราบเรื่องซึบากิเข้า กาเรตจึงตัดสินใจพาไอเข้าไปในห้องของเขา ให้ไอได้ดูถึงอาวุธที่ได้รับการดูแลอย่างดี แม้จะได้รับความเสียหายแต่ถ้าได้รับการดูแลอย่างดีก็ยังคงเปล่งประกายได้ จึงทำให้ไอเข้าใจถึงการดูแลอาวุธและดูแลตนเอง จึงเริ่มกินอาหารต่างๆมากขึ้นริเวเลียจึงช่วยดูแลไอช่วยหวีผมให้ ก่อนที่ไอจะได้ดาบสั่งตีเล่มแรกของก๊อปนิว แฟมิเลียที่ไม่เป็นรองฮิเฟสตัสชื่อ ซอสเอล ไอกับเบลที่ตกเหวได้ฟื้นขึ้นมาที่หมู่บ้านเอดัสที่อยู่กลางหุบเขา แต่เพราะเฮสเทียไม่สบายจึงทำให้ทุกคนต้องพักอยู่ที่นี่ก่อน ก่อนที่ไอจะเผลอดื่มเหล้าจนเมาไป พอรู้สึกตัวอีกทีก็พบเบลโดนซ้อมจนน่วม ทำให้เธอสงสัยว่ามีมอนสเตอร์บุกเข้ามาหรือเปล่า ริเวเลียคิดถึงเรื่องในอดีตที่ไอเคยโดนคนในแฟมิเลียเอาเหล้าให้ดื่มจนอาละวาดก่อเรื่องฟันผู้คนในร้าน จนโดนมิอาที่เป็นเจ้าของร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ทุบหัวจนสลบไป ทุกคนในโลกิแฟมิเลียจึงสั่งห้ามทุกคนให้ไอดื่มเหล้าอีกก่อนที่ไอจะได้เข้าร่วมพิธีของหมู่บ้านที่บูชาเกล็ดของมังกรดำ หนึ่งในสาม quest ใหญ่ที่ปกป้องหมู่บ้านทำให้ไอไม่พอใจ เธอได้พบกับคาสหัวหน้าหมู่บ้านและอดีตนักผจญภัยที่สูญเสียท่านเทพไปและเคยอยากฆ่าตัวตาย จึงได้บอกว่าไอคล้ายกับตนเมื่อก่อน และหวังว่าจะเจอคนที่ช่วยเยียวยาหัวใจให้ไอ แบบที่เขาได้คนที่หมู่บ้านนี้เยียวยาให้ไอในวัยเด็กที่ฝันถึงอดีตที่อยู่กับพ่อและแม่อย่างมีความสุขก่อนที่จะตื่นขึ้นไอที่ status เธอไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้แล้วจนถึงเวลาที่ควรจะ up level แต่กลับไม่มีใครยอมบอกเธอถึงวิธีการขึ้นเลเวลสองให้ก่อนที่จะได้พบเทพชายเฮอร์มิสบอกถึงวิธี up level ให้คือผลงานอันยิ่งใหญ่จึงทำให้เธอบุกเข้าไปใน dungeon จนได้รับบาดเจ็บกลับมา ริเวเลียที่เห็นจึงรีบใช้เวทรักษาทั้งดูดาวด้วยความเป็นห่วงและบอกว่าทุกคนคือครอบครัวแฟมิเลียแต่ไอที่ไม่พอใจกับบอกว่าริเวเลียไม่ใช่แม่ของเธอเสียหน่อย ก่อนที่จะวิ่งหนีไปด้วยความเจ็บปวดและโดดเดี่ยวเข้าไปใน dungeon อีกครั้งเพราะรู้สึกเหมือนทุกคนไม่ยอมรับความเก่งของเธอจึงไม่อยากให้เธอ up level ในขณะที่ริเวเลียได้แต่ตกตะลึง ก่อนที่พวกฟินกับการเรตที่ช่วยตามหาไอจนมาพบจึงคิดที่จะตามไอไปแต่พวกอีวิรุสแฟมิเลียที่ริวทำลายกับบุกโจมตีเมืองพอดีพวกฟินต้องไปรับมือจึงให้ริเวเลียรีบไปตามไอที่ dungeon พอเห็นริเวเลียไม่ขยับฟินจึงเตือนสติว่าคนที่ไอต้องการคือริเวเลียเป็นคนเดียวที่ใกล้ชิดไอมากที่สุดต่างหากทำให้ริเวเลียรีบตามไอไปทันทีไอที่อยู่ในดันเจี้ยนได้พบธานาทอสเทพของอีวิรุสแฟมิเลียมาชวนให้เข้าแฟมิเลีย แต่ไอที่คิดถึงริเวเลียและทุกคนในโลกิแฟมิเลียจึงปฏิเสธไป ทำให้ทาน่าทอดเรียกมังกรไวเวิร์นออกมาหมายจะกำจัดไอทิ้งเสีย ไอที่ต่อสู้และดิ้นรนกับไม่สามารถทำอะไรหรือรับมือกับไฟของไวเวิร์นได้ จึงได้แต่รอความตายก่อนที่จะได้ยินเสียงของริเวเลียร้องตะโกนบอกเวทมนต์ของไอว่าเทนเพสเมื่อไอร้องตามทำให้เห็นสายลมมาปกป้องเธอจากเปลวไฟ ไอที่รับรู้ได้ถึงสายลมของแม่และเพลงดาบของพ่อที่อยู่กับเธอเสมอจึงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกจึงใช้มันจนสามารถสังหารไวเวิร์นได้ในขณะที่ริเวเลียที่เข้ามากอดไอบอกถึงไม่ใช่แม่ของไอ แต่ก็อยากจะอยู่ข้างๆอยากจะได้รักเธอนะก่อนที่ไอจะบอกขอโทษและร้องไห้ออกมาทันทีคาสที่กำลังจะตายได้รับการปลอบโยนจากเฮสเทียก่อนจากไปทำให้เบลเศร้าและเฮสเทียได้มาปลอบเขาเพราะถึงพวกเบลจะจากไป แต่ความผูกพันระหว่างเด็กๆในแฟมิเลียและเทพจะเป็นสายสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจึงทำให้เบลบอกอยากอยู่กับเฮสเทียตลอดไปก่อนที่ไอที่มองดูอยู่ก็คิดถึงแม่ของตนเองและกล่าวออกมาว่า สักวันจะทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมให้ได้ก่อนที่ทั้งสามจะเดินทางกลับโอราริโอกันพอกลับไปถึงไอที่ได้เห็น คนที่ไอต้องการคือริเวเลียเป็นคนเดียวที่ใกล้ชิดไอมากที่สุดต่างหากทำให้ริเวเลียรีบตามไอไปทันทีไอที่อยู่ในดันเจี้ยนได้พบธานาทอสเทพของอีวิรุสแฟมิเลียมาชวนให้เข้าแฟมิเลีย แต่ไอที่คิดถึงริเวเลียและทุกคนในโลกิแฟมิเลียจึงปฏิเสธไปทำให้ทาน่าทอดเรียกมังกรไวเวิร์นออกมาหมายจะกำจัดไอทิ้งเสียไอที่ต่อสู้และดิ้นรนกับไม่สามารถทำอะไรหรือรับมือกับไฟของไวเวิร์นได้ จึงได้แต่รอความตายก่อนที่จะได้ยินเสียงของริเวเลียร้องตะโกนบอกเวทมนต์ของไอว่าเทนเพสเมื่อไอร้องตามทำให้เห็นสายลมมาปกป้องเธอจากเปลวไฟ ไอที่รับรู้ได้ถึงสายลมของแม่และเพลงดาบของพ่อที่อยู่กับเธอเสมอจึงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกจึงใช้มันจนสามารถสังหารไวเวิร์นได้ในขณะที่ริเวเลียที่เข้ามากอดไอบอกถึงไม่ใช่แม่ของไอ แต่ก็อยากจะอยู่ข้างๆอยากจะได้รักเธอนะ ก่อนที่ไอจะบอกขอโทษและร้องไห้ออกมาทันที คาสที่กำลังจะตายได้รับการปลอบโยนจากเฮสเทียก่อนจากไป ทำให้เบลเศร้าและเฮสเทียได้มาปลอบเขา เพราะถึงพวกเบลจะจากไป แต่ความผูกพันระหว่างเด็กๆในแฟมิเลียและเทพจะเป็นสายสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จึงทำให้เบลบอกอยากอยู่กับเฮสเทียตลอดไป ก่อนที่ไอที่มองดูอยู่ก็คิดถึงแม่ของตนเองและกล่าวออกมาว่า สักวันจะทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมให้ได้ ก่อนที่ทั้งสามจะเดินทางกลับโอราริโอกันพอกลับไปถึงไอที่ได้เห็นถึงรอยยิ้มของริเวเลียจึงบอกว่ากลับมาแล้วริเวเลีย ริเวเลียบอกว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านไอ